สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 นะครับ ในการทำแบบทดสอบหรือว่าข้อสอบออนไลน์นะครับ ในแบบที่ 4 นะครับ เป็นแบบจับคู่นะครับ อันนี้ผมเข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่คือการทำข้อสอบแบบจับคู่นะครับ จับคู่กับโยงเส้นไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมออกเข้าไปดูข้างนอกก่อนนะครับ นี่ครับคือแบบจับคู่นะครับ แต่อันนี้คือแบบโยงเส้นนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ จับคู่กับโยงเส้น แต่ทำงานเนี่ยคล้ายๆเหมือนกันเลย แต่ลักษณะการเล่นมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ คราวนี้มาแบบที่ 4 นะครับ แบบจับคู่นะครับ เข้ามา ครับ แล้วก็จับคู่กันนะครับแล้วก็ ถามตอบนะครับ จง จับคู่ ให้ถูกต้องอะไรครับ อาจจะถามว่า สัตว์ที่ให้เลือก มีกี่ขานะครับ เช่นอันนี้เป็น แมงมุมนะครับ อันนี้เป็นแมลงวัน นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบ A กับ B ครับ ผมอาจจะสลับกันนะครับ ให้ A เป็น 6 ขานะครับ และ B เป็น 8 ขานะครับ แบบนี้ คราวนี้เราก็มาจับกันครับ แมงมุม 8 ขาใช่ไหมครับ ก็คือ B นะครับ ก็คือข้อ B ครับ คือ 8 ขา แมงวันมี 6 ขา ก็คือ A อันนี้ครับ ได้ข้อละกี่คะแนนครับ 0.5 นะครับ แล้วแต่จะตั้งนะครับ ข้อละ 10 คะแนน 100 คะแนนก็ได้นะครับ แล้วแต่อาจารย์จะตั้ง พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า add this นะครับ ตรงนี้ ถ้าอยากจะเพิ่มข้อนะครับ ให้มีจับคู่หลายๆข้อ ให้เรากดคำว่า add element ครับ เรากด add ไป เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มี 8 ข้อแล้วครับ มี 8 ข้อ อันนี้คือจับคู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ วิธีการจับคู่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมให้เราเลือกนะครับ ให้ถูกต้อง เราก็สามารถดัดแปลงได้นะครับ ดัดแปลง เอานะครับ แล้วแต่อาจารย์เนี่ยจะฝึกทำแล้วก็ดัดแปลงเป็นของตัวเองครับ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ เป็นข้อสอบแบบจับคู่นะครับ